นี่นะครับ อยู่ในรถคันนี้นะฮะ
ที่เกิดเหตุอยู่ที่ชั้นห้า เป็น
ความคืบหน้าในคดีการวางยาสังหารหมู่หกศพในโรงแรมกลางกรุงนะครับวันนี้มีความคืบหน้าไปมากครับล่าสุดนะครับทุกคนครับรายงานข่าวจากแหล่งข่าวนะครับในชุดสืบสวนสอบสวนของตำรวจนครบาลมีการเปิดเผยมาว่ามีการตรวจพบสารบางอย่างนะครับคล้ายๆกับไซยาไนด์อยู่ในกระบอกสแตนเลสกระบอกกาแฟ นะครับที่มีการลินให้ทั้งหกคนเนี่ยชิมแล้วก็ดื่ม และเสียชีวิตในทันทีอ่าอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับคือพบสารบางอย่างที่คล้ายไซยาไนด์และจากการผ่าชันสูตรผ่าชันสูตรศพเบื้องต้นของทางแพทย์นิติเวชเดี๋ยวรอการแถลงอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายนี้นะครับส่วนเอ่อคนที่เจ็ดที่ตามหากันบอกเอ๊ะมัน booking เจ็ดคนทำไมตายหกคน คนที่เจ็ดเบื้องต้นทราบว่าเป็นน้องสาวของหนึ่งในหกคนครับซึ่งบินกลับไปก่อนแล้วและผู้ก่อเหตุตามรายงานข่าวเบื้องต้นนะครับ คือหนึ่งในหก ที่เสียชีวิต คือวางยาคนอื่นและตนเองเนี่ยก็ฆ่าตัวตายตามอะครับนี่มูลเหตุจูงใจเบื้องต้นนะครับแบบนี้ครับรายงานข่าวของชุดสืบสวนเนี่ยระบุว่า เป็นการกู้หนี้ยืมสินกัน ในหกคนนี้มีทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้คนค้ำประกันนะและเห็นว่ามูลค่าเงินเนี่ยมันเป็นล้าน อ่ามันเป็นล้านนะ วันเกิดเหตุเนี่ยเหมือนมีการนัดมาเจอข้างล่างใช่ไหมครับเออเคลียร์เรื่องหนี้เรื่องสินกันแต่เคลียร์ไม่จบแล้วก็จบไม่สวยด้วยจึงเป็นที่มาของการวางยาฆาตกรรม หกชีวิตในโรงแรมกลางกรุงเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เอฟ บี ไอ เนี่ยพยายามที่จะขอมาร่วมสอบสวนด้วยเพราะว่ามีคนสัญชาติอเมริกันเนี่ยเสียชีวิตแต่เบื้องต้นเนี่ยตำรวจไทยไม่ได้อนุญาตนะครับอ่าก็วันนี้เดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้าชัดเจนสรุปคือหนึ่ง มีสารพิษบางอย่างคล้ายไซยาไนด์เห็นเขาว่ารุนแรงกว่าไซยาไนด์ด้วยส่วนคนก่อเหตุเนี่ย รายงานข่าวบอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งในหกที่เสียชีวิตเนี่ยแหละครับวางยาฆ่าคนอื่นก่อนแล้วตัวเองเนี่ยเหมือนจะกินยาตัวนี้ตามไปแล้วก็เสียชีวิตฉับพลันไอยาตัวนี้คล้ายๆไซยาไนด์แต่มันแรงกว่าเขาว่าอย่างนั้น นี่ เรื่องหนี้สินเรื่องกู้หนี้ยืมสินครับ ลงมือกันขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าก็เป็นปมสังหารที่สารพิษตัวนี้เนี่ยร้ายแรงจริงๆเดี๋ยวคงต้องรอการแถลงอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายครับ
มีทั้ง กระติก กระติกเอ้แบบ กระติกเก็บความร้อนนะครับนะฮะกระปุกเก็บความร้อนที่เป็นอลูมิเนียมซึ่งโรงแรมเนี่ยเขาแจ้งว่าไม่ใช่ของโรงแรม แล้วดูข้างในนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเหมือน อเมริกาโน่นะฮะเหมือนกาแฟดำนะฮะเป็น ของเหลวสีดำนะครับเราเก็บไปตรวจแล้วก็มี แก้วกาแฟที่ดื่มแล้วทั้งหมดหกแก้วนะครับเราเก็บไปตรวจเราตัก น้ำของอาหารที่เปิดแล้วเนี่ยมันจะที่เปิดแล้วเนี่ยมันจะมีต้มยำกุ้งนะครับมีผักบุ้งที่ก็เปิดแล้วเนี่ย สามสี่อย่างเนี่ยเราก็เก็บน้ำพวกนี้ไปตรวจ ตอนนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเราก็เร่งกระบวนการ ในห้องแลบนะครับ ผลอย่างเป็นทางการเนี่ยคาดว่าเดี๋ยวทยอยออกมาหลังเที่ยงแต่เบื้องต้นเนี่ยเราเรา ผลการตรวจใน น้ำในกระติกเนี่ยออกแล้วแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งครับทางฝ่ายสืบสวนก่อนนะครับแต่ได้แถลงในที่ประชุม
น้ำ น้ำในกระติกนี้พบสาร เค ซี เอ็น ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้ผลตรวจเบื้องต้นน่ะออกมาแล้วหนึ่งหนึ่งอย่างละหนึ่งอ่า ก็คือของเหลวที่อยู่ในกระติก ผลการตรวจมาแล้วนะครับ
ฤทธิ์มันยังไงอะคะที่ออกมา
ก็เดี๋ยวแจ้งตอนแถลงทีเดียวเนาะ
ผลอันนี้ที่ได้ทำให้น่าจะได้ความชัดเจน
ก็ชัดเจนแล้วครับ
ร้ายแรงกว่าไซยาไนด์
ซึ่งกระติกนี้ไม่
เป็น
ไหมคะ
กระติกนี้เป็นกระติกที่เอาออกมาข้างนอกไม่ใช่ของ
เป็น
ไม่ใช่ของแรมครับกระติกเนี้ยเป็นกระติกที่ทางกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ย เอามาเอง
สารตัวนี้สามารถทำให้เสียชีวิตโดยฉับพลันเลยไหมคะ
นะครับ ก็คิดว่ากระจ่างแล้วล่ะในสมสารนี้เดี๋ยวผมแจ้งกับทางฝ่ายสืบสวนสอบสวน
เอ่อ นั้น
ปริมาณ
ก่อน
นั้นนั้น
สารที่พบเยอะไหมคะ
ก็ตอนนี้เป็นเบื้องต้นนะครับส่วนถ้าจะรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทยอยหลังเที่ยงจะเริ่มทยอยมาตอนนี้ผมได้แจ้งกับทาง ทีมตรวจพิสูจน์ว่าถ้าทราบข้อมูลต้นแจ้งมาก่อน นะครับเพราะว่าคดีนี้เป็นที่สนใจพี่น้องประชาชนแล้วก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับท่านก็ได้มากำกับดูแลด้วยตัวเองเมื่อวานนะครับ
ลักษณะของสารที่ตรวจพบเนี่ยสอดคล้องกับลักษณะกายภาพของการเสียชีวิตของผู้เสียชีวิตทั้งหกรายไหมฮะ
เดี๋ยวอย่าง อย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวศาลเนี่ย ผมขอแจ้งกับทางพนักงานสอบสวนก่อนละกันนะครับนะครับว่าเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวไปที่แถลงข่าวตอนสิบโมงครึ่งเนี่ยผมจะแจ้งทีเดียว แต่ก็เบื้องต้นแจ้งทุกท่านว่าผลการตรวจเบื้องต้นหนึ่งอย่างเนี่ยวัตถุพยานหนึ่งอย่างคือของเหลวที่อยู่ในกระติกเก็บความร้อนความเย็น ซึ่งถ้าดูด้วยตาเนี่ยก็เหมือนเป็นกาแฟดำนะครับ พบ สารพิษชนิดหนึ่งเอางั้นแล้วกันนะครับ
ซึ่งสารพิษชนิดนี้ทำให้ทั้งหกคนเสียชีวิต
เดี๋ยวแถลงทีเดียวตอนสิบโมงครึ่งเดี๋ยวที่ได้เนาะเออเดี๋ยว
กระติกนี้นำ
ไม่งั้นเดี๋ยวกลับกันหมด
เอาออกมาข้างนอกไม่ใช่ของ
ไม่ใช่ของแรมครับกระติกเนี้ยเป็นกระติกที่ทางกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ย เอามาเอง
สารตัวนี้สามารถทำให้เสียชีวิตโดยฉับพลันเลยไหมคะ
ครับ ก็คิดว่ากระจ่างแล้วล่ะในสมสารนี้เดี๋ยวผมแจ้งกับทางฝ่ายสืบสวนสอบสวน
เอ่อ นั้น
ปริมาณ
ก่อน
นั้นนั้น
สารที่พบเยอะไหมคะ
ก็ตอนนี้เป็นเบื้องต้นนะครับส่วนถ้าจะรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทยอยหลังเที่ยงจะเริ่มทยอยมาตอนนี้ผมได้แจ้งกับทาง ทีมตรวจพิสูจน์ว่าถ้าทราบข้อมูลต้นแจ้งมาก่อนนะครับเพราะว่าคดีนี้เป็นที่สนใจพี่น้องประชาชนแล้วก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับท่านก็ได้มากำกับดูแลด้วยตัวเองเมื่อวานนะครับ
ลักษณะของสารที่ตรวจพบเนี่ยสอดคล้องกับลักษณะกายภาพของการเสียชีวิตของผู้เสียชีวิตทั้งหกรายไหม
เดี๋ยวอย่าง อย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวศาลเนี่ย ผมขอแจ้งกับทางพนักงานสอบสวนก่อนละกันนะครับนะครับว่าเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวในที่แถลงข่าวตอนสิบโมงครึ่งเนี่ยผมจะแจ้งทีเดียว แต่ก็เบื้องต้นแจ้งทุกท่านว่าผลการตรวจเบื้องต้นหนึ่งอย่างเนี่ยวัตถุพยานหนึ่งอย่างคือของเหลวที่อยู่ในกระติกเก็บความร้อนความเย็น ซึ่งถ้าดูด้วยตาเนี่ยก็เหมือนเป็นกาแฟดำนะครับ พบ สารพิษชนิดหนึ่งเอางั้นแล้วกันนะครับ
ซึ่งสารพิษชนิดนี้ทำให้ทั้งหกคนเสียชีวิต
เดี๋ยวแถลงทีเดียวตอนสิบโมงเดี๋ยวพี่ได้เนาะเออเดี๋ยว ไม่งั้นเดี๋ยวกลับกันหมด
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ